ดูชัดๆ เกิดอะไรจังหวะธีราทรโดนใบแดงไล่ออกจากสนามศึก AFC ชปล คลิปถือเป็นเกมเดือดในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทคู่ระหว่างยะโฮดารุนทักซิมแชมป์ลีกมาเลเซียพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ลีกจากไทยที่สนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมเมื่อวันอังคารที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเกมนัดนี้มีผู้เล่นโดนไล่ออกถึง 3 รายเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่น 2 คนประกอบด้วยมูริโลเฮนริเกวสที่โดนใบแดงในนาทีที่ 13 และปาร์คจุนฮองมาโดนในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 92 ขณะที่ทางฝั่งปราสาทสายฟ้าทีมเยือนก็ต้องเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนก่อนหมดครึ่งเวลาแรกจากการไปเล่นนอกเกมของธีราทรบุญมาทันกัปตันทีม ซึ่งจังหวะดังกล่าวดาวเตะชาวไทยวัย 34 ปีดันไปบีบกล่องดวงใจของอาริฟไอมานปีกซ้ายดาวรุ่งเจ้าถิ่นที่เข้ามาตัดฟาวในจังหวะก่อนหน้างานนี้ VAR แจ้งว่าเป็นใบแดงต้องออกจากสนามทันทีสำหรับผลการแข่งขันคู่นี้เสมอกันไป 0-0 ทำให้แบ่งกันไปทีมละ 1 แต้มส่งผลให้ทั้งสองทีมมี 8 คะแนนเท่ากัน ปราสาทสายฟ้าอยู่อันดับที่ 8 ส่วนยะโฮรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนน